ผมชนะการประมูลการ์ดสองใบนี้มาจากประเทศญี่ปุ่น และคุณจะต้องไม่เชื่อแน่ว่ามันพิเศษขนาดไหน ระหว่างที่ผมกำลังหาการ์ดใหม่ๆมาเติมในคอลเลกชันนะครับ ผมก็ได้เลื่อนไปเจอการ์ดคู่นี้ครับผม โคดักและก็ Golduck ผลงานของศิลปินที่ผมชื่นชอบอีกคนอย่างคุณ Jiro Sasumo กำลังเปิดประมูลอยู่บน eBay ซึ่งปกติแล้วเนี่ยแค่การ์ดโคดักใบเดียวก็มีราคาเกือบ สี่ร้อย บาทแล้ว แต่ด้วยความโชคดีนะครับผมได้เจอร้านเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เลยชนะประมูลการ์ดทั้งสองใบมาในราคาเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบ บาท แต่ทุกคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมการ์ดคู่นี้ถึงแพงขนาดนั้น เหตุผลแรกที่ผมชอบนะครับก็เพราะว่าภาพของมันเนี่ยเล่าเรื่องที่ต่อกันโคดักที่กำลังลอยตุ๊บป่องอย่างน่ารัก ส่วน Golduck เนี่ยก็ว่ายน้ำด้วยท่าทางที่สวยงามตามที่โปเกเด็กซ์บรรยายเอาไว้ และที่สำคัญนะครับการ์ดทั้งสองใบนี้เป็น Exclusive Promo จาก promo card Gym Pack Volume สิบ ที่จะหาจากที่ไหนไม่ได้ นอกจากในงานแข่งขันเท่านั้นนะ ถึงแม้ว่าการ์ดคู่นี้อาจจะไม่ค่อยเป็นที่สนใจของนักสะสมชาวไทยนะ แต่ผมคิดว่ามันน่ารักมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่โคดักที่โดดเด่น แต่ในครั้งนี้ Golduck ก็ได้มีโอกาสเฉิดฉายไม่แพ้ร่างแรกของมันเลย